สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่อง YouTube ควายไทยไล่ทุ่งเด้อพี่น้องครับมื้อนี้ก็ออกบ้านอีกแล้วพี่น้องครับอากาศดีดีกำลังครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ มาพ้อควายงามเพิ่นพี่น้องเอ้ยควายงามบ้านเจ้าของนี่แหมครับอยู่ใกล้ๆนี่แหละครับอยู่อำเภอบ้านแท่นครับ พ่อพันธุ์ดังระดับประเทศพุ่นนะครับผมผมก็รู้จักพี่น้องตกข่าว มาฮอดโตแท้แล้วเห็นโตแท้แล้วก็สิไปสอบถามเจ้าของแล้วก่อนครับว่าเพิ่นซื้อจังใดเป็นลูกเต้าเราทั้งใดเนี่ย เจ้าของเราก็หายากๆเลยครับมีควายงามไปรี่อยู่ในป่าพุ่นแม่พี่น้องครับเอาก่อนอื่นไปรู้จักกับเจ้าของแล้วก่อนนะน่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
น่าแนะนำซื้อค้นให้ ลูกท่านผู้ชมรู้จักนะครับ
ผมชื่อปี้ครับชื่อเชิดศักดิ์แสงเดือนครับ อยู่บ้านนาสวรรค์
บ้านนาสวรรค์
ตำบลสามสนอำเภอมะแท่นจังหวัดชัยภูมิครับ
ครับเป็นเจ้าของฟาร์มอย่างนี้ซื้อฟาร์มบ่น่ะ
กับผมมีซื้อฟาร์มเป็นคอกควายบ้านๆธรรมดาแหละครับ
คอกควายบ้านบ้าน
ครับผม
คอกควายบ้านบ้านแต่ว่าสูงระดับเนี่ยนะ <laughs> แล้วพ่อพันธุ์พระเอกเจ้านี่เด้ครับเพิ่นซื้ออหย่าง
ซื้อโก๊ะตี๋ครับ
ซื้อโก๊ะตี๋
ครับ
ป๊าดควายงามระดับพันบ้านเราพนาพี่น้องครับเจ้าโก๊ะตี๋ว่าที่ครับเนี่ย
ครับผม
เพิ่นเป็นลูกเต้าเล่าทั้งใดน่ะ
พ่อเป็นบิ๊กเบิร์ดสายเงินอุทัยครับ
พ่อบิ๊กเบิร์ด
แม่เป็นแม่พะโลอยู่อยู่กับตอนนี้อยู่กับเสี่ยอุ่นใจแสวงฟาร์มอยู่หนองบัวลำพูครับ
โอ้แสดงว่าควายดีควายดังสุดยอดดัวสันนะครับเพิ่นอายุหลายปันใดน่ะตัวนี้
เดี๋ยวนี้มันสองปีห้าเดือนกว่าๆแล้วครับ
สองปีห้าเดือน ป๊าดแข้งขาเบิ้งความสูงนี่เท่าใดก็คือประมาณ
ความสูงว้าวคือบ่เคยวัดตั้งแต่ครับเอาไปสนามก็ไป
บ่ได้วัดจักเที่ย โอ้ ปะโถ
เท่านึงกับ เพิ่งก็ไปรุ่นในรถ
ครับ
รุ่น
อายุหลายปันใดก็ครับเนี่ย
ซีเนียร์รถ อายุสองปีกว่าครับสองปีห้าเดือนหกเดือนที่ไปนี่แหละ
โอ้แข้งขาแม่พี่น้องมึงด้วยโอ้หน้าทางหน้าเขาสุดยอดเลยเนาะครับเนี่ย โอ้โทษโทษพี่น้องมึงด้วย ตอนนี้เป็นไงครับท่านรับผสมบ่น่ะ
ผมเพิ่งเปิดรับสมได้สองสามตัวแล้วครับ
โอ้กำลังเริ่มต้นเนาะ
เพิ่งเปิดเด็กมันก็เพิ่งเพิ่งสัตว์ทับเป็นครับ
เพราะว่ามันของก็เริ่มประมาณนี้แหละเนาะแมันบ่
ครับ
แต่ว่าน้ำเชี่ยรีดบ่ทันได้ดอกแมันบ่ครับบ่ทันฮอดสามปีนะ
บอกครับเพราะว่าตอนสงกรานต์ ข้าเจ้ามาสอบถามว่าจะมามามาผสมน้ำมันนี่มันผสมมันเป็นได้ไหมครับผสมมันเป็น
โอ้ ให้ว่าสิไล่ๆสองปีแปดเดือนนี่เนาะเพิ่นว่าพอดีเนาะ
ครับวันนี้ผมก็เลยลองผสมเมื่อตอนเดือนได้เดือนเดียวนะครับ
ประมาณ ครับผสม
พอจะเริ่มผสมได้เดือนนี้แหละ
ผสมควายบ้านใดครับได้จากแม่แล้วก็
ได้ ได้ได้สามตัวแล้วครับ
โอ
ตัวแล้ว
้แต่ว่าลูกออกมาก็สิอีกเป็นปีพุ่นละเนาะบัดนี้ค่อยเห็นเนาะ
ครับ
ผู้ใดสนใจในระดับนี้กับพี่น้องก็มาเบิ่งเอาเด้อเดี๋ยวผมสิเบิ่งรายละเอียดต่างๆใกล้ๆเบิ่งหน้าเขาเบิ่งเพิ่นดูพุ่นครับโอ้เขาเละเขาใหญ่ดีเทิงเนาะหน้าเนาะพุ่นน่ะแจ้งคนรุ่นครับเบิ่งหน้าเพิ่นดูครับพุ่น
บ่ได้อาบน้ำจากเที่ยนอน
เคยวัดช่วงเขาเละจากเทียบบ่นี่นะมันกว้างเท่าใดแล้วนี่
ช่วงเขานี่ก็พามือกับผมวัดเคยวัดเบื้องมันเจ็ดแปดนิ้วแล้วครับ
เนี่ย แปดนิ้วแล้วความนี่เด้เมตรกว่าแล้วเด้เนาะแม่นบ่
อันนี้ผมไม่ได้วัดจากเทื่อครับผมวัดตอนไหน
เจ้ วัดหลายพี่เมตรกว่าแล้วนี่ปาดหน้าเกี้ยงคนล้นอยู่ไหมครับนี่
ก็เต็มฝ่ามือพอดีเนาะ
โอ้หัวใหญ่เนาะครับนี่เนาะ
ครับ
อ่ามาอยู่น้ำเจ้าโดนละตีครับเนี่ย
ผมเอามาตอนนั้นเดือนกรกฎาปีที่แล้วครับผมเอามามันก็ได้ปีสองเดือนสิบสี่สิบห้าเดือนนะตอนนั้นผมเอามา
โอ้ ปาด ไปซื้อออกจากฟาร์มใหญ่เลยตีนะมันคือควายมีระดับแท้
มันก็ว่าฟาร์มไงกับแม่นมันมันเขาเจ้าซื้อแม่มันเข้าไปไหมครับ
โอ
คือเขาผสมโตผสมจริงที่พุ่นแต่สมัยบิ๊กเบิร์ดอยู่อยู่น้ำเสียอุ่นมาครับ
้ ครับ
เป็นควายบ้านบ้านนั่นแหละเท่านั้นแหละ
ปาด ขานี่เคยวัดจากเทียบบ่ครับนี่ขา
บ่ครับบ่ครับ
เบิ่งขาเบิ่งเล็บท่านได้เข้าสนามบ่ครับ
เคยเอาไปอยู่ ชัยภูมิถึงครับตอนนั้นมัน
โอ้
อายุน้อยๆอยู่
ครับโอ้ชัยภูมิกับปีที่แล้วพุ่นแล้วว่างปีใหม่น่ะบ่แม่นติ
ครับพอพอนี่มีซ้ำตอนนั้นน้อยๆอยู่เอาไป
โอ้ ไอ้รุ่นฟันน้ำนมเนี่ยเนาะแม่นบ่
ครับเอาไปฟันน้ำนมว่าจะไปจูเนียร์มันมันเกินเลย
โอ้
เลยไปฟันน้ำนม
มีรางวัลติดไม้ติดมือน้ำเพิ่นบ่ครับตอนนี้
ซีเนียร์ โอ้ยสูงไปหมดแล้วครับ
ป๊าดพี่แม่พี่น้องเบิ่งแข้งขาดูพี่น้องครับนี่
มัน
เบิ่งดูครับเบิ่งทายาท
แต่ว่าขานี่แมันโตใหญ่กว่ามันได้
ขา
ตอนนั้นน่ะ ขาขาเนี่ยในสำเขาวัด
อืมเปียบพี่น้องเบิ่งเพิ่นก็สิบ่ค่อยพ้อคนจากเทียนบ่น่ะอยู่แต่น้ำปลาบ่เนี่ยเจ้า
ก็อยู่ที่ซี่แล้วครับ
นี่ควายงามบ่ไปไว้ข้างทางใหญ่เว้ย
ก็เอาไปสนามกับมันก็บ่มันก็บ่ตกใจอย่างนะ
เจ้
เอาไปเท่านึงก็
โอ้ ยเบิ่งทางหน้าดูพี่น้องเบิ่งแข้งขามันสิถอยตกน้ำได้ล่ะถอยตกตะพื้
ขอนะ ขอมานี่แล้ว
มันตื่นมันตื่นตากล้องไหมพี่น้องครับโอ้ยเบิ่งพี่น้องครับคุณนะ
ทำไม ครับ บ่เคยออกจ้ะ
ป่าโตเบิ่งขาเบิ่ง หางกะลามดีดีครับพวกอ้วนท้วนสมบูรณ์
บ่ได้บ่ได้กินหัวอาหาร
เลี้ยง โอ้เลี้ยงแต่หญ้าพร้อม
กินหัวอาหารผมให้เขากินตั้งแต่งานหนองบัวลำพูปีของของน้าใหม่จัด
ครับเบิ่งพี่น้องดู
ยี่สิบเอ็ดเมษายนถึงเนาะ แต่เขาเขากินมันตะพุ่นหรอครับ
ไว้เพิ่นก็สิ โอ้เลี้ยงแต่หญ้าธรรมชาติเลย
ผมอยากมันอ้วนเกินไปผมเลยเลี้ยงแบบอย่างธรรมชาติเลย
นี่ครับพี่น้องเกษตรกรท่านใดมักในสายควายพัฒนาอยู่ใกล้บ้านแท่นภูเขียวแจ้งข้อเนี่ยพี่น้องเราผสมสดอย่างเดียวทับจริงเป็นบ่น่ะ
ผสมจริงครับลองก็ลองลองผสม
แต่ว่าออกนอกสถานที่บ่หรือต้องแก้ตัวแม่มาหาเพิ่น
อันนี้ผมยังไม่ได้คิดไว้อยู่ครับคือเขาเจ้ามาทับ
ที่ มีแต่ไทยบ้านมาก่อนสามตัวเนี่ย
ครับเพิ่นมาเพิ่นมามักน้ำแล้วเพิ่นก็
อืมเพิ่น
เพิ่นก็มาขอผสมน้ำจังซี่นะเจ้าของก็จักสิว่า
ครับเพิ่นบ่ทันได้รู้จักเว้ยเจ้าบ่ทันโปรโมทติ
บ่ครับบ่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 นี่
นี่ละป่านนี้ละโปรโมทเพิ่นสิเริ่มรู้จักแน่ละบัดนี้เจ้าบ้านใกล้เรือนเคียงน่ะ ปาดเบิ่งดูพี่น้อง
ผมก็เลี้ยงด้วยความมักก็คือแต่ว่าเลี้ยงหมู่นี่เลี้ยงว่าการตลาดเลี้ยงหมู่นี่ผมบ่ได้คิดไว้นะครับ
ครับ เจ้าเจ้าจับไว้เดี๋ยวสิพาเพิ่นเบิ่งทางไทยไทยมะนาวตัดคือหมากส้มโอตัดก่อนเนี่ย เบิ่งดูพี่น้องผมปาดเต็มเลยครับพุ่นน่ะ โอ้ควายกินแต่หญ้ามันอ้วนคักเท่านั้นนี่แม่
มันไม่ได้อ้วนเลยครับมันยังซื่อ
แม่นบ่
ครับไม่ได้อ้วนเนี่ยเบิ่งครับซี่
ไทย ไทยเต็มเจ้ารูเลย
ซี่คงเห็นสามซี่เลยค้รับ
โอ แต่ว่าดากเพิ่นเต็มเลยเนาะ
มันเป็นควายทรงนี่ครับ
โอ้หางก็งามแม่พี่น้องหางล่ามหางเป็นปุ่มอย่างงามเลยครับพุ่นน่ะ ตอนนี้เราเริ่มทับแล้วได้สามตัวแล้ว
ตะกี้เพิ่นว่า ควายควายบ่กินหัวหันบ่อ้วน
อืม
ผมก็บ่เชื่อเพิ่นผมผมก็ว่าแม่นจังได๋ก็ตัวชาวบ้านทีนี้ผมมาฮู้จากตัวเจ้าของเองว่าเนี่ย ผมเซากินมาแต่สงกรานต์หัวหันน่ะ
ครับอืมก็
ตะกี้ผมให้กินมื้อละ ประมาณมื้อละ สองสาม กิโล
ปาตอนน้อยๆว่ะ
ที่นี่ที่นี่ผมว่าเออ กินบ่กินมันมันบางทีเขาก็ซื้อกินมันก็บ่มีเงินเนาะ
ครับ
ทีนี้ผมลองบ่ให้กินเบิ่งมาตั้งแต่งานหนองบัวลำพูแล้ววะ
ครับโอ
งานลำพ้ะเนียดอิหยังน่ะ
เข้าสนามบัดนั้นบ่ทันมีคนมาเสนอราคาให้แน่หรอบ่ครับเนี่ย
มันก็มีอยู่แหละครับมีมาให้เพิ่นให้ก็ให้เคยให้อยู่ล่ะสองเทื่อ
โอ้ เพิ่นกลไว้ติ เกินไว้หลายบัดใดครับ
เพิ่นเมียให้อยู่นี่ตอนนั้นไทยละเอียดติมาให้ ให้สองกิโลครับตอนนั้นตอนมันน้อยๆว่ะ
โอ้ โหควายสองปีได้ปีละกิโลแม่พี่น้องหาใส่ได้วงการควายงามนี่ครับ
ทีนี้เจ้าของ
แต่ว่าเจ้าของเราบ่พอใจเราเป็นว่า
เจ้าของก็คิดว่า บ้านตอนนั้นมันหักผมก็เลี้ยงผมซื้อมาได้จากจากเหรียญผมก็
ค่ามีราคาถูกใจคิดว่าสิปล่อยคือสิเลี้ยงไว้ครับตัวเหนียว มีราคาคนให้สู้ราคาอีหลีปึ๊บนี่ก็สิขายบ่กาว่าเจ้า
โอ้มันเป็นของซื้อของขายนะครับมันก็ต้องขายอยู่แล้วแหละ
เนี่ยในใจลึกๆอ่ะ
ครับมันหักก็ต้องขายแหละครับ
ว่าแต่ราคาถือกันเนาะแม่นบ่
ครับ
บ่อยู่นี่เราอยากขายอยู่ได้พี่น้องแต่พี่น้องสู้ราคาเอาอีกเด้อครับเราว่าเพิ่นมาให้
ราคามันก็สม
สองกิโลแล้วเด้
มันก็สมมาพาควรแหละครับ
ครับ ราคาเพิ่นให้ไว้สองกิโลแล้วนะพี่น้อง
หาหาเที่ย หาเที่ยผู้คนมาเบิ่งผู้คนมาแนะนำเจอาจารย์ผู้คนมาเห็นมามักน้ำเพิ่นก็ว่า แต่ราคาอยู่พุ่นทำนี่ทำนี่ทำนี่มันก็มักให้มันคือบ้านแหละ
ครับ โอ้เนี่ยเอาเบิ่งพี่น้องเบิ่งดูแต่ว่าช่วงนี้เราผสมสดไปนี่ละไทยบ้านใกล้เรือนเคียงนี่ละทั้งอื่นเพิ่นบ่ทันรู้เนาะน่าเนาะ
ครับ
แล้วบ่มีรถเอาตัวผู้ไปเด้อต้องเอาตัวแม่มาก่อนล่ะแม่นบ่น่ะ
ครับ
ผู้ใดสนใจก็เอาตัวแม่มาก่อนครับ
เพราะว่าการที่เอาบางทีผมเลี้ยงแบบบ้านๆบ่ค่อยท่านบ่ทันได้เคยเอาไปนั่นไปนี่หลายปานใดมันก็ลำบากแน่ใช่นะครับ
ครับ ที่ตั้งคอกที่ตั้งหยังก็หาเอาเองเด้อพี่น้องผมถามเพิ่นมาสูตรบ้านเอารถครับ <laughs> บ่แม่นอยากได้แล้วสิหาเราง่ายๆเด้อพี่น้องหายากอีหลีครับนี่ นี่ล่ะครับเขาเอิ้น
บ่ฮู้ว่าคนสิมักน้ำปานใดจังซี่นะครับ
ช้างเผือกอยู่ในป่าแต่ว่าอันนี้ควายดำอยู่ในป่าพี่น้องหายากแท้ครับ คันแม่นอยู่ข้างทางเพิ่นนี่โอ้ยควายเรานี่คนสิมาถ่ายเซลฟี่เราเบิดแล้วครับนี่ควายอายุแค่สองปีกว่าๆเบิ่งเอาหางนี่บ่ธรรมดาเด้ครับหางนี่งาม
ฟันฟันยังทีอยู่เลยครับฟันน้ำนม
ใส่เนี่ยเบิ่งเพิ่นยิ้มให้ยิ้มให้เบิ่งบ่ เอายิ้มดูบักหลายยิ้มดู บักบักเอียงก็ลืมสิ
บักโก้ครับ
บักโก้
บักโก้
โก้
ตอนนั้นผมซื้อมาน่ะมันมันมันหัวใหญ่หลายมันเป็นหัวเครื่องน้อยหัวจุกเด็กโก้เจ้าโก้อย่างสิแม่ผมเลยว่ามันก็บักโก้ตีแต่น้อยแท้ดาราแม่
เด็ก โอ้เด็กโก้เด็กหัวแก่ นี่แล้วครับเบิ่งเอาเบิ่งโอ้นี่สองปีเด้พี่น้องครับเราเริ่มผสมแล้วเด้ครับ
สมเด็กน้อยภาคกลางแม่
ส่วนใหญ่ไปต้นหน้าอีกสามปีสี่ปีก็สิโตเต็มที่เป็นหมดนะ
ครับ
แต่รุ่นนี้ก็เบิ่งแข้งขาเอาครับขานี่วัดจากเทียบว่าครับขานี่
บอครับ
เบิ่งเบิ่งด้วยสายตาโลดมันบ่ครับระดับใดเบิ่งท้ายเบิ่งดูกันนะ
ครับเล็บ เล็บก็บ่เคยแต่งเคยตัดครับ
เล็บก็บ่แต่ง
บ่ครับมีตั้งแต่ลงหนองสาขึ้นหนองสานี่แหล้ว
เอา เอาเข้าสนามบ่ได้แต่งที่ไปแบบบ้านๆเลยติสนะ
เอาตุบางควายควายบ่ได้แต่งเล็บเนี่ยนะครับถ้ามันเป็นน้ำสายพันธุ์มันเด้
เบิ่งดูบ่ โอ้สายพันธุ์เพิ่นดีเนาะ เบิ่งดูพี่น้องเบิ่ง
มันเป็นเล็บใหญ่เล็บกระลาก็บ่ได้ตัดนะครับ
เบิ่งเบิ่งเอิกหมกเผาเบิ่งใกล้ๆดูพี่น้องเพิ่นตัวใหญ่ผมก็บ่กล้าเข้าใกล้ไปพี่น้องผมบ่เป็นเจ้าของ
เบิ้งเล็บด้วยครับถ้าถ้าเล็บตัดเขาจะเบิ้งออกหรอก
โอ้นั่น
แม้ว่าแต่จะว่า
ครับ
ครับ
ปาดเบิ่งทั้งหน้าแม่พี่น้องเต็มหมดเลยครับนี่เต็มหน้าจอเลยท้ายใกล้ก็ได้เอาเป็นว่าผู้ใดสนใจในควายระดับนี้สายพันธุ์นี่เนาะหน้าเนาะ
ผม ครับ
ผู้ใดอยากทับก็เราทับตลอดล่ะครับแต่ว่าหาเจ้าของเราเองเด้อพี่น้องครับ ผู้ใด
ผมว่าเบิ้งทั้งหน้าแล้วทั้งหลังเบิ้งทั้งหลังแล้วทั้งหน้าแม่นบ่ซั่นเด้
ครับหรือว่าเราจูงวนให้เบิ่งหลายรอบแล้วล่ะพี่น้องกกหางกับบักใหญ่เลยผัวไทย มันส่วนดีดบ่เนี่ยนะ
บ่บ่ครับ
โอ้พวกกล้ามไขมันไหมครับกล้ามเนื้อไหม ผมเป็นกล้ามไขมันกล้ามเนื้อเด้พวกครับแน่นโจโก้เลยพี่น้องเลย ต่อไปนี่ละสิดากเสียมมาผู้สาวสิมาหาบัดเนี่ย
มันนั่น
นั่นบ่น่า
มันบ่ค่อยกินหญ้ามันแล้วครับเดี๋ยวนี้มันแต่มาหัดซึ้งมันเนี่ยมันแงะ
โอ้ แล้วมันสิมันมันสิเริ่มหาแม่เสื่องมันสิเบิดหาผู้สาวโทษ
ยืนถาดซึ้ง ครับ
เจ้าเตรียมตัวหาผู้สาวไม่เขาโทษว่าเขาเป็นนุ่มเป็นแน่นได้บัดเนี่ย
ก็วันนี้แล้ว
เอาผู้ใดสนใจก็ค่อยมาเบิ่งมาสอบถามเอาครับมีเบอร์โทรฝากเพิ่นบ่หน้าเบอร์โทรเจ้าอ่ะ
เบอร์โทร เดี๋ยวแป๊บนึงครับแม่บ้านมึงแป๊บนึงครับ
เอออ่ะพอเป็นอย่างเดียวผมลงผมลงให้ในคลิปได้พี่น้องครับผู้ใดสนใจอยากมาผสมแท้ผสมสดก็ลองเบิ่งครับควายสายพัฒนาระดับนี้ก็บ่ธรรมดาในราคาเท่าไหร่ก็ครับนี่ค่าผสมอ่ะ
ผมจำเบอร์โทรบ่ค่อยได้ ผมทับสองพันครับ
สองพันเนาะ
ครับ
รับประกันจนติดบ่ครับเรื่องใด
รับประกันสามเทื่อครับ
สามเที่ยเนาะ
ครับสามเทื่อมันก็บ่น่าจะมีปัญหาหรอกครับ
ควาย ครับมันติดแต่เที่ยแรกพวกเราเนาะทับสดเนาะนะแม่นบ่
เพราะ ครับเพราะว่าเขาเอาเอายืนเขาเอามันยืนนิ่งแล้วเขายังทับสินะครับ
ครับเอาผู้ใดสนใจกับมีควายสายพัฒนาแม่พันธุ์ดีๆเนี่ยก็เอามาเบิ่งเอาครับมาควายสายพันธุ์เอาเด้อพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี่แหละครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมถ้าจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนี่ยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวผมจะ ขอบคุณครับ